เดี๋ยววันนี้ป้านิดจะมาผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่หมูกินนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เราจะใช้หมูสองอย่างค่ะ เป็นแบบเนื้อหมูกับหมูบดค่ะ หอมมาก แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ปานิชใช้ไข่สามฟองค่ะ ไข่ไก่ เราให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ เราก็เอาหมูค่ะ มาผัดกับไข่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยค่ะ น้ำร้อนค่ะ แล้วก็ใส่หัวแครอทลงไปค่ะ กะหล่ำปีค่ะ ใส่กะหล่ำปีลงไปด้วยค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ ใส่เห็ดหูหนูเยอะหน่อยค่ะ ชอบกิน แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ตาลทรายค่ะ ผงชูรสค่ะ ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยค่ะ เพื่อความเพิ่มสีสันค่ะ ซีอิ๊วขาวไปหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ไปค่ะ มะเขือเทศค่ะ น่ากินมาก แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ตั้งโอค่ะ วุ้นเส้นของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ วันนี้มาพบปานิดกับลูกชายช่องม๊าพาEats นะคะ วันนี้ชวนเพื่อนมากินผัด
วันนี้มีเมนูผัดวุ้นเส้นใส่เนื้อหมูกับหมูสับ
อ่า ผัดวุ้นเส้น ทำเองแล้วก็ค่อยจะลืม
เป็นผัดวุ้นเส้นแบบหืมน่ากินมากเลยผัด
<laughs> ใช่ ใส่เนื้อหมูชิ้นแล้วก็เนื้อหมูบด
แล้วก็พวกผักต่างๆพวกมีเห็ดหูหนูด้วยมีแครอทมีหอมใหญ่เนอะแล้วก็ก็อ่ากะหล่ำปี
อ่า ก็อ่าต่างๆก็มาอ่ามีแครอท มะเขือเทศ ใช่กะหล่ำปีมะเขือเทศ
อ่ากะหล่ำปีใช่
แล้วก็ผัก ขึ้นช่ายต้นหอม
อ่าแล้วแต่คนชอบเนาะแล้วคนชอบเพราะว่านี่ใส่กับหมู
แล้วแต่คนชอบใส่ผักอะไรใครชอบผักอะไรก็ใส่ไป
ใส่กับหมูแล้วอร่อยอยากกินกับหมูวันนี้
ชวนเพื่อนมากินด้วยกันค่ะ
อ่ากินด้วยกันครับ
ก่อนกินป้านิดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกชายนะคะ มากินด้วยกันค่ะ
ก็มามากินด้วยกันเลยครับเดี๋ยวแม่ปิดพัดลมหน่อย
ค่ะ อืม
เออ โอเค
อืม
อ่ะกินด้วยกันเลยครับคุณผู้ชม
มา
อืมวุ้นเส้นจุกๆวันนี้ไม่ได้กินกับข้าวนะเพราะว่า
มา หมูเส้น
วันนี้กิน เป็นเมนูแบบ
อืม
กินแบบเฉยๆกินเล่นอ่ะ
<laughs> เมนูกินเล่นแต่อร่อยอร่อย
<laughs> มากินด้วยกันเลย อร่อย
อร่อย
อื้อหือ
ของชอบ ของชอบ
อืม
ของชอบ
มันกิน กินง่ายคุณผู้ชม
ง่าย
กินแบบ อืมกินกับข้าวจริงๆกินกับข้าวก็อร่อยนะจริงๆแล้วอ่ะแต่อันนี้ผัดเยอะอยากกินเล่นบ้างอะไรเงี้ยกินแบบที่เขาขายกันเลยแต่อันเนี้ยเป็น
กินกับข้าวก็ได้ค่ะข้าวก็ได้ อือหือ
รสชาติที่เรา อยากกิน เอามันต้องออกหวาน นำนิดนึงเนาะนี่นี่
เพราะว่าผัดของแห้งก็ออกหวานนำนิดนึง
อืม อืม อันนี้เป็นเมนูไม่เผ็ดบ้าง
<laughs> แต่แซ่บ
อืม อืมอร่อย อืม อืมเห็นหนู
แต่เห็ดหูหนูเยอะ
อืม
มะเขือเทศป้านิดจะไม่ได้เอาเม็ด แกะเม็ดออก
อืม อร่อย เผ็ดเยอะมาก
อืม
อืม
อร่อยมาก นี่เนื้อหมูชิ้น
อืม
แซ่บ
นุ่มนวล
ไม่เผ็ดแต่แซ่บ
มันนุ่มนวลมาก เส้นมัน
อืม
หอมแล้วก็ หวาน กลมกล่อม อืม อืม อร่อยมาก เผื่อใครอยากทำตามก็ไปดูคลิปได้ครับส่วนผักเนี่ย ใครไม่ชอบอะไรใครชอบอะไรก็ใส่ตามใจเลย
อืม
อืม
ตามใจเราอยากกินผักอะไรแล้วก็ใส่ไป ผักกินได้ทุกผักแหละ
อื้อหือ
อร่อยมาก อืม ไหลไปข้างหน้าต้องเอามา
เส้นวุ้นเส้นจุก
อร่อยมาก
ๆที่จริงเราใส่ ซีอิ๊วดำไปมันมีกลิ่นซีอิ๊วดำหอมๆเลยนะ มันไม่ได้เพิ่มแค่สีสันนะมันทำให้มีกลิ่นหอมของของกลิ่นซีอิ๊ว
หอม ซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวาน
อืม อร่อย สีสันมันก็จะชวนน่ารับประทานไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะ
ใช่ ปรับสีวุ้นเส้นให้สวยขึ้นมานิดนึง
อ่า ใช่
ไม่ซีดขาว
แต่มันจะหอมกลิ่นซีอิ๊วอะบางคนพวกผัดอ่าผัดซีอิ๊วอะเนาะเขาก็
อืม
<laughs> มันคือว่าผัดซีอิ๊วแล้วเขาก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปมันก็จะมีกลิ่นซีอิ๊วหอมๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
อือหือ
อืมอืมอืมเจอมะเขือเทศร้อน <laughs>
ร้อนเหรอ แต่นี่ก็เพิ่งผัดร้อนๆมาเลยนะ
มะเขือเทศร้อน
อือหือ
หนูมันหกมั้งลูก
อืมอืมมากมาก
แม่ตัวเตี้ยมองไม่เห็นด้วย
อืม อืม ลืมบอกไปคุณผู้ชมใส่ไข่ด้วยนะ
อ่าใส่ไข่
สำคัญเลยใส่ไข่
ตอนนี้ใส่ไข่ไปสามฟอง
อร่อย อืม หมดนะพูดจริงๆมันกินง่ายเป็นเมนูที่กินง่าย
อืม กินง่าย
คน หนูคนชอบกินเผ็ดยังชอบเลยเมนูเนี้ย เวลากินอะไรพวกแบบ เส้นแห้งๆนะคุณผู้ชมพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแห้ง หนูจะกินหวาน
หวานอืม
หวานนำเออแปลกนะคนชอบกินเผ็ดแต่เวลาคุณผู้ชมไม่รู้ใครเป็นบ้างนะเวลาแบบพอกินแห้งเสร็จ จะกินหวาน
ถ้ากินถ้ากินเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำนะจะเผ็ดเปรี้ยว
เออใส่น้ำตาลเยอะเลย อ่าจะกินเผ็ดเปรี้ยวนำ
จะ ถ้ากินของก๋วยเตี๋ยวหวานจะจะน้ำน้ำหวานนำจะอร่อย
เออเออแปลกแปลกแปลกพอพอลองเคยกินแบบแห้งแล้วไปใส่เผ็ดเผ็ดไม่อร่อยเลยเนาะมันแปลกเหมือนกันนะ อืม
อร่อย
จริงๆมันก็ กลิ่นคล้ายๆพวกอาหารจีนเหมือนกันนะ <laughs> แค่มันไม่มีแค่มันไม่มีเหล้าเข้าไปใช่ไหมถ้าเป็นคนจีนก็มันจะมีเหล้าเหล้าจีนใส่ไปหน่อยเนาะ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเจผัดได้เราไม่ใส่เนื้อสัตว์
อืม ใช่ เดี๋ยวนี้เนื้อสัตว์ก็เมื่อก่อน
แต่ก็จะไม่ใส่ตั้งโอนะผักกินคือ
ไม่ใส่ใช่ไหมกลิ่นฉุนไม่ได้ใช่ไหม
กระเทียมกระเทียมก็ไม่ได้
อืม แล้วเขาจะเป็นอะไรแทนเนี่ยเขาผัดกับน้ำมันนะใช่ไหม
อืม น้ำปลาก็ไม่ได้
อืม
แต่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวได้ใช่ไหม
ของเจ
อืมซีอิ๊วขาวเจใช่ไหม
อืม
อืม
อร่อยจัง
กินเส้นเพลินอ่ะกินเส้นเพลิน
อืม
วันนี้วันนี้ ป้านิดแม่แม่ไม่บ่นว่าเผ็ดเลย เพราะว่ากินง่ายไง
กินง่ายไม่เผ็ด
ไม่ต้องแคะอะไรกินใส่ปากแล้วกลืนเลย <laughs> เส้นมันนิ่มนะวุ้นเส้นอ่ะ อือหือ อืม
อืม
เป็นเมนูง่ายๆที่ จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะ ที่จริงมีแค่วุ้นเส้น
พวก เนื้อสัตว์น่ะเราเปลี่ยนไปเป็นพวกกุ้งก็ได้หมึกก็ได้แล้วแต่
อืม จริงๆคนมีวุ้นเส้นอ่ะ
แล้วแต่คนชอบ
มีวุ้นเส้นมีหมูมีไข่ก็ทำได้นะไม่ต้องใส่ผักอะไรเลยเนาะใช่ไหมมีกระเทียมตำให้มันหอมๆเลยนะแค่นั้นเอง
อืม
อร่อยแล้ว
วันนี้ไม่ไปซื้อของทะเลเพราะเรามีหมูอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> ในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็ทำอันนั้นอืม
กินหมูบ้างกินอาหารกินปลาหมึกกินอะไรมันคอเลสเตอรอลสูงกินหมูบ้าง
อืม
คอเลสเตอรอลน้อยหมูสามชั้น อืม
อร่อยมาก
คุณผู้ชมถ้าใครจะผัดเนี่ยวุ้นเส้นอย่าไปลืมแช่น้ำนะ อย่าเอาเส้นแข็งๆเข้าไปผัดนะ
แต่พอดีป้านิดซื้อแบบ เขาแช่สำเร็จรูปมาแล้วเป็นถุง
อ่า ใช่ที่จริงก็เอามาแช่ก็ได้แหละแต่เราซื้อแบบสำเร็จรูปไปเลยที่เขาแช่มาแล้วแช่อิ่มมาแล้วเนาะแช่จนมันอิ่มน้ำมาแล้ว อืม กินในตรง เจอวุ้นวุ้นเส้นที่มันมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำมีหอม หอม
หอมนะซีอิ๊วดำหอมนะ
หอม
ผัดซีอิ๊วก็ต้องใส่ไงก็ต้องใส่ไง
อืมควันขโมงคุณผู้ชม
ยังยังร้อนอยู่เลยสิ อืม หมูหนูก็กรอบนะ
แต่หนูว่าถ้าผัดกับหมูอ่ะ มันได้ความหวานของเนื้อหมูอ่ะใช่ไหม ถ้าแบบ อย่างน้อยนะคุณผู้ชมถ้าจะผัดทะเลควรจะมีหมูสับลงไปหน่อยให้น้ำหมูหวานมันออก ถ้าแบบผัดทะเลเลยเคยเคยกินอะไรสักอย่างผัดแล้วมัน มันไม่ค่อยหวานมันมันออกทื่อๆ หิวหรืออร่อย ทั้งสองอย่าง
จังหิวนะอร่อย
อร่อยไหมอร่อยคุณผู้ชมดูแล้วกัน เมื่อกี้เบอร์เริ่มเลย
กินง่ายอร่อยอ่ะ ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกินข้าวเหนียวไม่มีผัก เครื่องเคียงอะไร <laughs> กิน ล้วนๆเลย
กินแบบเขาเรียกว่ากินเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งเหมือนเหมือนสุกี้แห้ง
อืมสุกี้แห้งนั่นแหละ แต่มันเสียอย่างเดียวมันจะหิวไวพอไม่มีข้าวนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องมีข้าว
มันจะไหลลงไป อืม
อร่อย
อืม ดื่มน้ำเขียว
โอ้โหชื่นใจมาก
ใช่ไหม
อืม อร่อยมาก
วันนี้ไม่แรปเพราะไม่เผ็ด
วันนี้ไม่แรป พูดสบายๆไม่แรป
ไม่รีบ
ไม่ต้องรีบ
อืม
กินเผ็ดทีไรโอ้โหปนิดแรปทุกทีเลย
อื้อหือ
<coughs> อร่อยแซ่บ
สุดยอด
ไม่เผ็ดแต่แซ่บ วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกค่ะ ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ